คุณ คุณครับ คุณนั่นแหละ ลุงธรรศมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ลุงธรรศเลื่อนไปเจอคลิปคลิปหนึ่ง เขากำลังคุยกันว่าพ่อแม่ไม่ได้มีบุญคุณต่อลูก ถ้าถามลุงธรรศว่ารู้สึกยังไงบ้าง ก่อนอื่นลุงธรรศอยากจะบอกกับทุกคนว่า ทุกๆแนวความคิดมันไม่มีผิด มันไม่มีถูก แต่ว่ามันใช่ไหม ส่วนตัวลุงเองเนี่ย เกิดมาในครอบครัวที่ติดลบ พ่อเสียตอนอายุสี่ขวบ เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยทำให้แม่ช็อก หลังจากที่ช็อกแล้วเนี่ยแม่ต้องฉีดยาทุกวัน การที่ต้องฉีดยาทุกวันเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง จำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยยาที่แม่ฉีดเนี่ยหลอดละหกสลึง แต่ว่าเราจะต้องซื้อที่อนามัยเนี่ยครั้งละสองหลอดขึ้นไป บ่ายแก่ๆของวันหนึ่งเนี่ยลุงจำได้ตอนนั้นลุงประมาณห้าขวบได้ มันเผอิญมีรถไอติมวิ่งผ่านมา ซึ่งมันไม่เคยผ่านหน้าบ้านลุง นานๆมันจะผ่านสักครั้งหนึ่ง ลุงก็ร้องงอแงจะกินไอติมเนาะ ลุงยังจำได้นะ ยังจำมือของแม่ที่กำเศษสตางค์นั้นได้ดีเลย แม่ก็เดินไปซื้อไอติมมาให้ลุงกินนะครับ ลุงอร่อยมาก แล้วก็มีความรู้สึกรักแม่มาก แต่คุณเชื่อไหม หลังจากนั้นประมาณสองทุ่มแม่เริ่มชักแล้วก็เกร็ง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าแม่ไม่ได้เอาเงินจำนวนที่จะต้องไปซื้อยาเนี่ยไปซื้อยา แต่กลับเอามาซื้อไอติมให้กับลุง ลุงสัญญากับตัวเองนะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ลุงจะไม่งอแง แล้วก็จะไม่ร้องกินไอติม แล้วก็จะไม่ขออะไรจากแม่อีกแล้ว ลุงเรียนจบป หก เดินทางเข้าสู่กรุงเทพนะครับ ทำงานตั้งแต่อายุ สิบสอง ทุกครั้งที่ลุงเห็นหน้าแม่ ลุงมีเงินเท่าไหร่ลุงให้หมดเลย จนมาถึงวันที่ลุงโดนน้ำกรดสาด แล้วก็นอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ลุงไม่ได้ดิ้นรนกลับมาเพื่อจะมาใช้ชีวิตต่อนะครับ ลุงดิ้นรนที่จะกลับมา กลับมาดูแลผู้หญิงคนนี้ กลับมาดูแลแม่ของลุง ส่วนตัวลุงแล้วเนี่ย ลุงมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ให้มา มันเหมือนชีวิตแลกชีวิต แม่อุ้มท้องลุงมาเนี่ย บนฐานะที่ยากจน โอกาสที่แม่จะเสียชีวิตเนี่ยได้ทุกเวลา แต่แม่ก็เก็บลุงไว้ ในความรู้สึกลุงเนี่ยนะครับ ลุงมีเงินร้อยลุงจะให้แม่ร้อยเลย ลุงยังมีความรู้สึกว่าลุงตอบแทนบุญคุณเขาไม่หมดสักที และอยากให้แม่มีชีวิตยืนยาวมาถึงตรงนี้ วันที่ลุงสามารถที่จะให้เงินแม่ได้ แล้วก็ให้ในสิ่งที่แม่ต้องการได้อีกมากกว่านี้ ถ้าสมมุติว่าวันนี้ใครคิดว่าพ่อแม่มีหน้าที่ที่ต้องเลี้ยงเรา เพราะว่าเขาทำให้เราเกิด ก็ใช่นะ ถ้าวันนี้คุณยึดคำว่าหน้าที่เป็นหลักใหญ่ใจความของชีวิตคุณเลย คุณได้โปรดกลับไปทำหน้าที่ของลูกที่ดีให้กับเขาด้วย